ครับ โอ้โห เช้านี้ที่ เวียงชัยครับ อากาศดี สุดๆฟินสุดๆ ดูฝั่งขวาสิครับ ฝั่งขวา โอ้โห ดูหมอก โอ้โห หมอกสวยจริงๆ อากาศเย็นสบาย อยู่ท่ามกลางนะครับ ฝั่งขวานา ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย นา นาเหมือนกัน นาเหมือนกัน นาเหมือนกันนะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆ โอ้โห หมอก ฝั่งโน้น ขึ้นมาเป็นขาวโพลนเลยดูสิครับ ฝั่งโน้นสิครับ ขาวโพลนเลย และดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นด้วย เห็นไหมฮะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนั่นครับ กำลังขึ้นด้วย ว้าว เป็นอะไรที่ฟินสุดๆ ถ้าได้กาแฟสักแก้วเนาะ ได้กาแฟ จิบไป เดินไป คงจะ ยิ่ง สุดยอดมากกว่านี้ นะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ